เอาล่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Midnight Snack เกมนี้ก็เกี่ยวกับตัวเราที่เล่นเกมดึกจนเกินไปแล้วรู้สึกหิวขึ้นมา ก็เลยกะว่าจะทำแซนด์วิชกินในห้องครัว แต่ระหว่างที่เรากำลังทำแซนด์วิชอยู่นั้น ก็ได้มีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น ภายในบ้านของเรา โอเค งั้นเราเป็นว่าไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เออใช่ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเกมนี้เป็นเกมแนวจิตวิทยานะไม่น่าจะมีผีโผล่มาให้เห็น <laughs> ผมก็เลยหยิบเกมนี้มาเล่น โอเคไป เสียงซาวน่ากลัวมาก ฉันควรไปเช็คดูในครัวเพื่อหาอะไรกิน โอเค โอ๊ยทำไมอยู่ๆมันกระตุก มีกระตุกนิดนึง มันโหลดอะไรหรือเปล่า นี่คือห้องของเรานะ แล้วรู้สึกว่าเมาส์มันหันช้ามากเลย แต่ไม่เป็นไรหรอก <laughs> มันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นพอหันได้อยู่ นี่คือห้องของเราเหรอ มีเตียง มีนาฬิกาอ๋อฮะ มันซูมได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้ผมกดปุ่มอะไรซูมวะ ผมก็กดมั่วๆ อ๋อคลิกขวา มีหน้าต่างตรงนี้แล้วเหมือนว่าตรงนี้จะเป็น ตู้เสื้อผ้านะ แล้วตรงนี้คืออะไร มันคืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ มีกรอบรูปอยู่ตรงนี้ เป็นกรอบรูปที่ไม่มีรูป ตรงนู้นมืดมาก แล้วตรงนี้คือห้องอะไร เหมือนจะเป็นห้องน้ำนะ ตรงนี้เหมือนจะมี ตู้อะไรด้วย เปิดได้นะ แล้วก็มี อะไรอ่ะ ขวดอะไรไม่รู้เอาหยิบมาก่อน <laughs> โอ้นี่คือห้องครัวเหรอ โอ้โห แล้วเพดานอย่างต่ำอ่ะ แล้วประเด็นคือเพดานมันต่ำมันไม่พอนะ ใช้เป็นพัดลมติดเพดานด้วย โอ้ อันนี้น่ากลัวเนี่ย โอ้ มีแซนด์วิช ไม่ใช่แซนด์วิช มีขนมปังยังไม่ทันได้ทำจะเรียกแซนด์วิชเลยก็ไม่ได้เว้ย มีเครื่องปิ้งขนมปัง แล้วตรงนี้เหมือนจะมีโน้ตอยู่นะ ตรงตู้เย็น ถ้าเนยถั่วหมด แม่เก็บแยมไว้ในตู้กับข้าว จากแม่ เหมือนจะเป็นจดหมายจากแม่นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าผมอ่านถูกหรือเปล่า หรือว่าอ่านผิดก็ไม่รู้ งั้นก็ไอ้ที่เราหยิบมานี่มันคือ นี้ใช่ไหม ไอ้แยม อ๋อ แล้วก็เนยถั่ว อันนี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ทำไม มันมีแค่เงาของกระปุกเนยถั่วล่ะ มันไม่มีเงาของตัวเรา อย่าบอกนะว่าเราไม่มีตัวตนแต่แรกอยู่แล้ว แค่นี้ใช่ไหม เริ่มทำได้เลยเนาะ โอเค ใช้มีดเหรอ โหแล้วมันไม่เห็นเป้าตรงกลางอ่ะดูดิเวลาเราไม่ได้หันจอไปทางไหนมันจะไม่มีปุ่มตรงกลางขึ้นนะแต่ถ้าเราหันไปตรงวัตถุมันจะมีขึ้นแต่ถ้าเราไม่หันไปมันไม่มีขึ้นเป้าตรงกลางอ่ะ มันทำให้เล็งมีดยากอยู่แล้วเนี่ย อ้าวไม่มีแอนิเมชันอะไรหน่อยเหรอแค่กดค้างกันเหรอ เสียงอะไร ผมได้ยินเสียงอะไรอยู่ข้างๆหูด้านขวา เหมือนเป็นเสียงเท้าหรือว่าเสียงคนเคาะอะไรสักอย่างเลยอะมันตุบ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 อะ เนี่ยได้ยินไหม เนี่ย เสียงใครวะใครมาทำอะไร ช่างมันแล้วกัน ทำต่อทำต่ออย่าไปสนใจ เสียงอะไร เสียงอะไร โอ้เสียงไฟเหรอ เอ๊ะ มีใครอยู่ข้างนอกปะวะ อ๋อพี่ชายสวัสดีครับ ต้องการอะไรเหรอ <laughs> ที่บ้านผมไม่มีอะไรให้พี่หรอกนะพี่ไปปล้นบ้านอื่นเถอะ <laughs> โอ้แม่เจ้าใครวะนั่นน่ะ โอ้แล้ว เรา โอ้ไม่ไปด้วยนะ <laughs> เราทำต่อโดยไม่ต้องสนใจเลยไหม เอาแล้วหลอดมันไม่ขยับด้วยอ่ะ จะบอกนะว่าเราต้องไปปิดไฟอ่ะ โอ้ถามจริง อุ้ย โอ้ พี่ชายพี่เป็นใครอ่ะ ปิดไงวะเนี่ย มันไม่เห็นเป้าตรงกลางอ่ะผมจะปิดยังไง มันปิดได้ไหมเนี่ยผมยังสงสัยอ๋อปิดได้เอาต้องเดินเข้าไปใกล้กว่านี้ ผมว่าผมหันหลังไปเจอแน่เลย ไม่มี เฮ้ยขนลุก ไอ้เมื่อกี้มันตัวอะไรอ่ะแล้วมัน เสยะยิ้มได้น่ากลัวมากเลยโอเคทำต่อไม่ต้องสน นั่นมันคือภาพหลอนเราเล่นเกมเยอะเกินไปแค่นั้นเราแค่หลอน จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เฮ้ย โอ้ผมตกใจมากผมตกใจจริงๆไม่ได้พูดเล่น <laughs> ผมตกใจแล้วขาผมมันไปโดนโต๊ะแล้วคือกีตาร์ผมพิงไว้กับไอ้โต๊ะที่ผม นั่งอยู่อะ <laughs> ไอ้กีตาร์กูเกือบหล่น <laughs> ไอ้บ้า โอ้ เสียงจานแตกเหรอ โอ้ย โอ้ ใครมาทำจานหล่นวะ ไอ้บ้าเอ้ย โอเค ใส่ได้แล้วหน้าหนึ่งแล้วไงต่อ อีกด้านหนึ่งต้องใส่ถั่วแล้ว โอเค เอาไม่ขึ้น อ๋อเราต้องจิ้มที่เนื้อถั่ว เสียงใครจุดแล้ววะ อย่านะอย่าอย่าอย่า หึ เสียงซ่าเหรอ หรือว่าเสียงก๊อกน้ำ เสียงทีวีเหรอ ต้องไปปิดใช่ไหมเนี่ย โอ้ยแต่ละที่ที่พี่ตั้งเนาะ ผมว่าผมหันหลังไปเจอแน่เลย เอาละหลับตาแล้วนับ1 ถึง 3แล้วหันไปพร้อมกัน3 2 1ปึ๊บ ไม่มี <laughs> ไม่มี ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคมาทาต่อ หนูว่าจะไม่มีอะไรอีกนะ ขอร้องอย่าให้มีอะไรอีก ใครเปิดประตูอ่ะ เสียงใครเปิดประตู พี่บอกนะว่าต้องไป โอ้ ประตูตรงนู้นเหรอ ใครเป็นคนเปิดวะ อย่าให้รู้นะใครเปิดอะ ใครอะ มันเข้ามาในบ้านเราแล้วเหรอ ใคร มาเข้ามาในบ้านกู ใครมาเข้ามา ไม่ใช่แล้ว อย่านะผมว่าผมทำเสร็จแล้วผมต้องเจอแน่ๆ ฮึบ ไม่มี แล้วทีนี้ใครเก็บฮะ จานที่คุณทำแตกเนี่ยใครจะเป็นคนเก็บ คุณไม่ชอบผมเก็บไหม เดี๋ยวก่อนนี่เป็นเกมจิตวิทยาไม่ใช่หรอมันไม่น่าจะมีผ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 ีนะ ใครปิดไฟห้องน้ำวะ ใครปิดอ่ะ เราต้องกลับเข้าไปในห้องด้วยปิดประตูได้ไหม อุ้ยเหี้ยโอ้ อะไรอ่ะสวัสดีครับพี่ชาย อ้าว จบแค่นี้เลยเหรอ <laughs> ก็สมกับเป็นเกมแนวจิตวิทยาแหละเนาะเพราะว่า <laughs> มันชอบสร้างความปั่นป่วนให้กับจิตใจของเรา มันสร้างความกลัวให้กับเรา เกมจิตวิทยามันก็ไม่เชิงว่ามันจะไม่มีผีโผล่มาให้เห็นนะมันก็มีโผล่มาให้เห็นแต่ว่ามันไม่ได้โผล่มาให้เห็นแบบจ๋าๆแบบเต็มๆเลยอ่ะ <laughs> แต่ว่าไอตอนจบของเกมนี่คือเห็นทั้งตัวเลยอ่ะ <laughs> ก็สมละที่อยู่ในหมวดหมู่ของเกมแนวจิตวิทยาเนาะมันก็ดีกว่ามันมีผี jump scare อะ <laughs> นั่นน่ากลัวกว่าเยอะเลยโอเคคลิปนี้ทั้งหมดก็มีประมาณนี้เอาละงั้นคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า